เทศกาลพิเศษของ Swensens ขายไอติม หนึ่งร้อยหนึ่ง รสชาติ เยอะขนาดนี้เลือกไม่ได้ก็สุ่มกินเลย ได้เลขไหนก็กินรสนั้น
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ตื่นเต้นมากมีแต่รสที่ไม่เคยกินมาก่อน สุ่มได้แต่ละรสแทบจะร้อง ของอร่อยก็มีแต่รสแปลกๆก็เยอะ นี่ไอติมพริกหรือเปล่า และนี่ไอติมรสทรัฟเฟิล ไอติมทุเรียน ไอติมโยเกนรสอะไรเนี่ย
มันดูไม่มีความเข้ากันเลยอะ
หนึ่งร้อยหนึ่ง รสชาติจะสุ่มได้กินรสอะไรบ้างไปลุ้นกันเลย
ไอติมรสชาติแปดสิบหกมี
ทุกคนต่อไปนี้เราจะไม่ลงคลิปวันเสาร์แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นลงคลิปวันอังคารและก็วันศุกร์เวลาหกโมงห้านาทีค่ะ เจอกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ ทุกคนคะไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมวันนี้เราดูสวยผิดปกติ ดูหน้าเราเห็นปะดูหน้าดูผมแบบสะพรึงมากเพราะว่าเมื่อเช้าเราไปงานแต่งมาค่ะ แล้ว รู้สึกว่ายังไม่อิ่ม ก็เลย search ว่าห้างแถวนี้มีอะไรบ้างนะ ก็เลยได้มาโผล่ที่นี่ค่ะทุกคนที่นี่เป็นห้างที่สร้างขึ้นมาใหม่อีกแล้ว แต่บนพื้นที่เดิม
อืม
เมื่อก่อนชื่อห้างนี้คือโอ้
ขนลุกละ
แต่จะบอกว่าเป็นห้างที่ตอนเด็กเรามาบ่อยมาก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 
เราไม่ได้มานานแค่ไหนแล้ว
น่าจะสิบปีอะไม่ได้มาจนเขาเปลี่ยนชื่อแล้วอะ
เปลี่ยนชื่อ
เมื่อก่อนนี้ห้างนี้ชื่อ The Mall บางกะปิค่ะทุกคนน้องๆก็น่าจะเคยได้ยินใช่ปะแต่ตอนนี้ The Mall บางกะปิเปลี่ยนชื่อแล้วเราเพิ่งเปลี่ยนด้วยเขาเปลี่ยนชื่อเป็น The Mall Life Store บางกะปิค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้เราก็จะมาหากินที่ห้างใหม่ค่ะทุกคน
คำว่าหากินอ่ะไม่ เหมือนแบบว่าอาชีพที่สองที่สามเหรอหารายได้เหรอ
อ๋อ อ๋อเราจะมาหาของกินพูดผิดไปหน่อยมันเบลอร์ไงเพราะสมองขาดน้ำตาล
อ๋อ
กินไอติมหนึ่งร้อยหนึ่งลูกเอ้ยหนึ่งร้อยหนึ่งรสชาติ
ไอติมหนึ่งร้อยหนึ่งรสชาติ
ใช่ค่ะรวมทั้งหมดคือหนึ่งร้อยรสชาติอะ
โอ้ my god
ของ Swensens ในเมื่อเราก็สุ่มห้างที่ใกล้ๆมาแล้วเราก็ต้องสุ่มกินไอติมหนึ่งร้อยรสชาติด้วย
อืม เออเลิศ
เลิศไปเลยปะเข้าไปเลยปะเดี๋ยวเราเข้าไปที่
ไปสิ ไป
Swensens กันดีกว่าค่ะทุกคนเป็นที่เดียวที่มีนะหนึ่งร้อยรสชาติอะถ้าไม่รีบเข้าอะตอนนี้มีคนงอนอยู่
ใครงอน
คุณตาคุณตาคุณตางอน
<laughs>
ไปค่ะเดี๋ยวเข้าไป Swensens กันดีกว่า นี่ค่ะทุกคน Swensens หนึ่งร้อยหนึ่งรสชาติชาดาดูดิ นี่คือรสชาติไอติมทั้งหมดนะคะทุกคนเรามาเริ่มตั้งแต่รสแรกดีกว่ารสแรกรสแรกรสแรกนี่นี่เห็นปะเห็นปะเขาจะมีเบอร์ไอติมบอกเลยนะศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่รสนี่เรียงไป ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำโพลสุ่มนะคะ เลขศูนย์ถึงหนึ่งร้อยหนึ่งแต่ว่าเรายังไม่รู้เลยว่าสั่งไง เราเข้าไปข้างในกันก่อนไหมเพราะว่าอันนี้มันคือด้านนอกค่ะทุกคนเหมือนเป็นกำแพงอะกำแพงไอติม
ไปสิ ฉันเห็นเอเคอร์ถาดไอติมรายใหญ่มาก
ใช่หรอ
ใช่
เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าไป นี่คือขั้นตอนการสั่งไอติมค่ะทุกคน นี่เขามีเป็น step เลยหนึ่งสองสามสี่ใช่ปะ ขั้นตอนที่หนึ่งคือเลือกรับความสุ่มในแบบของคุณ เขามีแบบสองสกู๊ปห้าสกู๊ปสิบสกู๊ปเราเอาสักห้าสกู๊ปดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามาสุ่มรสชาติกันค่ะทุกคนไปต่อคิว step ที่หนึ่งก่อนไป
เธอฉันตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นอะไร
เพราะเราไม่รู้ว่าจะได้รสอะไรเลยในหนึ่งร้อยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันน่าตื่นเต้นมากเนี่ยแหละเราต้องได้น้ำตาลดีดๆจากตรงนี้อันนี้เปิดถึงปีหน้าใช่ไหมคะ สิบแปดกุมภาทุกคนต้องรีบมาเล่นนะเพราะว่าเขาเปิดถึงสิบแปดกุมภานี่คือใบที่เราจะได้สั่งเห็นปะมีสองสกู๊ปห้าสกู๊ปสิบสกู๊ปและไม่ได้สกู๊ปเลยน้ำดื่ม ทุกคนทุกคนสังเกตปะว่าหลายๆคนเขาก็จะถือใบข้อสอบอันเนี้ย
อืม
และเขาก็ยืนเลือกไม่ได้ว่าเขาจะกินอะไรแบบเพราะว่ามันมีตัวเลือกเยอะมากๆเลยอะ เราตัด choice ไงเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนเลือกเยอะ
สุ่มเลย
ตัด choice ด้วยการสุ่มเลยค่ะทุกคนเอาเลยป่ะรสชาติแรกเปิดประเดิมลูกแรกนะคะเราจะได้หมายเลขเจ็ดสิบเก้ารสนี้ทุกคนรสนี้มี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 เจ็ดสิบเก้า
เอาเลย มันคือรสอะไร
ไม่บอกรอลุ้นสิ ต่อไป เจสุ่มปะ
มา ได้ดึง
ห้าสิบเก้าอุ้ยวันนี้เลขเก้ามาเหรอห้าสิบเก้า
รสอะไร หัวเราะทำไมอ่ะ
ต่อเลยค่ะลูกที่สามค่ะทุกคนเจ็ดสิบหก ว้ายว้าย
ไม่มีอันต้นๆบ้างเลยเหรออยากได้เลขน้อยๆบ้าง
ต่อไป เราให้คนอื่นช่วยสุ่มดีกว่า
ได้ให้พี่เขา
พี่ค่ะกดตัวเลขให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับขอขออนุญาตนะครับ
หนูจะ ค่ะกดได้เลยค่ะ
ครับ
ไอติมรสที่โอ้แปดสิบแปดขอบคุณค่ะแปดสิบแปด
<laughs> ทำไม
ลูกสุดท้ายของถ้วยนี้
อ๋อแสดงว่าจะมีอีก
สุ่มค่ะ สิบเจ็ดทุกคน
สิบเจ็ดเห็นป้าอยากได้เลขน้อย
สิบเจ็ด
ๆอะไรบ้าง
ตึงนี่ค่ะแล้วเราก็เลือกเป็นห้าสกู๊ปนะคะโอเคไปต่อคิวส่งออเดอร์ค่ะไปเดี๋ยวมาดูนะคะว่าห้ารสที่เราสุ่มได้เราจะได้กินอะไรบ้างมันดูไม่มีความเข้ากันเลยอะทุกคน
จำไว้ด้วยนะอันที่ฉันกดได้อ๋อมันคือรสอะไร
เดี๋ยวรอดูเลย
แล้วเธอลงไปนั่งกับพื้นทำไมตอนสิบแปด
แปดสิบแปด
<laughs>
เดี๋ยวเธอรู้อ่ะเธอก็จะขำไม่ออก เราได้หมายเลข ยี่สิบสี่ นะคะ รอตัวนี้ดังเราก็จะไปรับไอติม แต่จะให้ทุกคนดูตู้ไอติมก่อนนี่คือ ตู้ไอติมทั้งหมดเลยนี่ ไอติมบนโลกเราอะรสชาติมันเยอะขนาด หนึ่งร้อย รสชาติขายในร้านเดียวได้ด้วยหรอ
ก็เพิ่งทราบเหมือนกัน
เดี๋ยวรอตัวนี้ดังแล้วเรามากินกันค่ะ
A few moments later.
ดังแล้วค่ะทุกคน ได้ยินปะเดี๋ยวไปเอาไอติมก่อน
เครื่องตื้อเหรอ
เดี๋ยวไปเอาไอติมก่อน เธอรออยู่นี่นะ เพราะว่าเราต้องจองที่ไว้พอเราได้ที่นั่งแล้วทุกคน
โอเค โอเค
เดี๋ยวไปเอาไอติมก่อนนะคะ นี่คือไอติมของเราค่ะทุกคนไปได้มาแล้วค่ะทุกคน ห้า ลูก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราได้รสชาติอะไรบ้าง <laughs> ทำไมเหมือนมีพริกเลยอ่ะทุกคนดูดิ
เออ
มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้เลยจริงๆ เอาที่ติดช้อนก่อนละกัน อันนี้อันนี้ดูสีน่ากินทุกคนสตรอเบอรี่ชีสเค้กปะเนี่ย สตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะเบอร์เจ็ดสิบหกทุกคน
อ๋อ
อยากกินรสแปลกอันนี้รสกินตั้งแต่โอ้โหเข้าปากรู้เลยอ่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้อันนี้อันนี้ นี่ เดาเดาเดา
กาแฟ
ต่อไปต่อไปคำต่อไป อันนี้อะไรอ่ะ น่าจะต้องเป็นอะไรที่เปรี้ยวแน่เลยอ่ะ ดูจากสีค่ะทุกคน
อะไรอ่ะ
สตรอเบอรี่เจลลี่มะม่วงเบอร์ห้าสิบเก้าที่เจ๊ปุ๊กสุ่มได้ค่ะ ลูกต่อไปค่ะ อันนี้สีชมพูอ่อนน่ารักมากๆเลยอ่ะอันเนี้ย รสพีชเจลลี่มะม่วง <laughs> เราเป็นอะไรกับมะม่วง
เป็นญาติกัน
อันนี้สตรอเบอรี่เจลลี่มะม่วง อันนี้พีชเจลลี่มะม่วง ต่อไปอันนี้ค่ะ อันนี้ที่มีพริกอะเม็ดพริกอยู่ข้างบนน่ะทุกคน ทุกคนคิดว่ามันคือรสชาติอะไรอะเนี่ยทุกคนเห็นปะมันมีเหมือนพริกอะ มันคือเบอร์แปดสิบแปดที่พี่เขาสุ่มให้เรา
มันคือรสอะไร
มันคือรสมะขามแคนเบอรี่ซอเบตอันนี้คือเม็ดแคนเบอรี่ค่ะ ไม่ใช่เม็ดพริก อร่อยนะ เป็นห้ารสชาติที่รสชาติตามชื่อเขาเลยอะมะม่วงก็มะม่วงพีชก็พีชสตรอเบอรี่ก็สตรอเบอรี่กาแฟก็กาแฟมะขามก็มะขามเลยอะเหมือนเคี้ยวมะขามเย็นนะทุกคน
หรอ
ไหนๆเราก็สุ่มมาแล้วเราก็กินรวมทุกรสชาติเลย นี่ค่ะห้ารสชาติในหนึ่งคำพี่ฟุกเอา
ไม่กินค่ะ แล้วมะขามกับกาแฟอ่ะ มันคือตั้งแต่เนาะ
เราไปสุ่มสิบลูกต่อไปดีกว่าปะ
ไป
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปสุ่มตรงนู้นกัน รอบแรกไม่กดเองเขย่าสี่สิบสี่เลขที่ออกสี่สี่นะคะทุกคนสี่อุ้ย
อะไรอ่ะ
ปากกา ไม่กินเลอะก็ปากกาเลอะ
แล้วเป็นเลขสี่ด้วยนะที่เขียนอ่ะ
ลูกที่สองค่ะเจ๊ฟุกส้ม
ตึง ปั๊บ
เจ็ดสิบสามเสียใจด้วยนะครับ
หมดเหรอ งั้นเจ๊ก็ได้กดใหม่อีกรอบหนึ่ง
หกสิบแปดค่ะทุกคนหกสิบแปด
เสียใจด้วยนะครับ
ในเมื่อเราสองคนดวงเริ่มไม่ดีอีกแล้วพี่ค่ะกดให้หนูอีกทีได้ไหมคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะกดได้เลยค่ะค่ะ
ครับขออนุญาตนะครับ
สี่สิบสามขอบคุณค่ะสี่สิบสามมีบอกแล้วต้องมีผู้เปิดดวงให้เรา ไอติมรสชาติต่อไปคือหกสิบเอ็ดค่ะ
หกสิบเอ็ด
มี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 ติ๊กอาเจตาเจ
ก็เดินกด
สดือยี่สิบเก้าค่ะทุกคนจริงเหรอเออใช่ได้เลขวันเกิดเลยว้าวติ๊กถูกก่อน
ยี่สิบเก้า วันเกิด ใช่
รถต่อไปเราจะไม่กดเองค่ะเราจะให้คนอื่นช่วยกดขอโทษนะคะรบกวนกดสุ่มให้หนูหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะเก้าสิบห้า เก้าสิบห้าไว้อะไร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 ต่อไปขอกดเองรถที่หก สามสิบเจ็ดทุกคนเอาจริงๆถ้าคิดไม่ได้ก็ใช้ระบบสุ่มนี้นะสนุกดีอะลุ้นดีด้วยว่าเราจะได้กิน
หมดเหรอ
ส้ม สามสิบเก้า เฮ้ยรสที่หมดแปลว่ารสอร่อยหรือเปล่าอ่ะ
เป็นไปได้
นี่เราสุ่มได้แต่รสอร่อยแต่เราไม่ได้กินหรอ
ถูกต้อง
สุ่มเองทำไมไม่ได้เรื่องเลยอะ
กระโดดถือไว้นิ่งๆแล้วก็กระโดด
หนึ่งสองสาม
แปดสิบหก
ไอติมรสชาติแปดสิบหกมี มีเราได้กี่ลูกแล้วทุกคนขอนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหลืออีกสี่ลูกค่ะทุกคนกระโดดไหม
ตึงตึง
อ่ะ
แปดสิบสอง
แปดสิบสองแปดสิบสองมีเฮ้ยหรือวิธีกระโดดสุ่มมันจะได้
ลองไปกระโดดตรงกลางคนเยอะๆอ่ะ
ได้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 
อาจจะได้ดีอ่ะ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยหนึ่งรสชาติที่หนึ่งร้อยหนึ่งคือรสชาติสุดท้ายทุกคนเฮ้ยวิธีกระโดดสุ่มได้ผลเหนื่อยเหนื่อย
เต้นเต้นหนึ่งสองสามบับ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 ไปไป
เต้นไม่ได้ผลเอาใหม่หนึ่งสองสาม เฮ้ย แปดสิบสี่ทำไมเราวนอยู่แต่ตรงแปดสิบ
แปดสิบสี่ ก็ใช่ไงอยากกินอันนี้มาก
แปดสิบสี่ เดี๋ยวรอดูเลยว่ารสอะไร
เรากินไปแล้วเปล่า
ไม่ได้กิน ไม่อยากกินด้วย
<laughs> เหลือกี่รสน่ะ
เหลือรสสุดท้าย หนึ่งสองสามตั้งการ สามสิบเจ็ดค่ะทุกคนสามสิบเจ็ด สามสิบสองมีไหม
เย้
ชันชราชาดาดาดันชราดาดาดาทำครบแล้วสิบลูกเป็นการสุ่มกินไอติมที่ไม่อ้วนแน่นอนเพราะต้องออกกำลังกายไปไปสั่งสิบรสชาติแล้วมาดูกันว่าเราได้รสชาติอะไรบ้าง
ได้แล้วค่ะทุกคน ทุกคนคะเราจะไม่ไปนั่งกินเราเห็นลูกนี้เราจะต้องไปตามหาก่อนว่าน้องคือรสชาติอะไรแล้วก็ไปกินตรงนั้นเลยดูสิว่าแต่ละลูกอะตรงปกหรือเปล่าเอาลูกนี้ก่อนสีเด่นเป็นสง่าเห็นปะสีม่วงขาวม่วงเหรอ
อืม
อันนี้ใช่ไหม ใช่ไหมเบอร์สี่สิบสามเราได้ปะอันนี้คือรสโยเกนเบอร์รี่ค่ะทุกคนอ่ะ
ใช่ ใช่ เอาจริงๆปะ โยเกิร์ตเบอร์รี่คืออันนี้
ว่าละ
อันนี้คือโยเกิร์ตเบอร์รี่
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
แล้วอันนั้นอ่ะเธอตามหาเอาเอง
บลูเบอร์รี่ crumble เราสุ่มได้เบอร์แปดสิบหกนะคะและเราก็กินบลูเบอร์รี่ crumble หวานหวานหอมหอมบลูเบอร์รี่ค่ะทุกคนเราก็มีกรุบกรุบ crumble แต่มีกลิ่นทุเรียนติดมาแปลว่าในนี้มีไอติมทุเรียนเธอสุ่มได้เบอร์เก้าสิบห้าใช่ทุเรียนหมอนทอง
แปด เก้าสิบห้า
นี่ค่ะทุกคน ไอติมรสทุเรียนหมอนทองนะคะ
คือทุเรียนกว่านี้ก็เป็นลูกแล้วอะ
เฮ้ยอร่อยมากอร่อยมากมากเลยทุกคนว้าวสุดๆต่อไปอันเนี้ยเป็นรสชาติที่แปลกใหม่ที่สุดนี่น้องคือรสนี้
อืม อันนี้คือแปลกใหม่กี่โมง
แปลกใหม่เพราะว่าวันนี้น้องไม่มานะน้องลา
อ๋อเพราะว่าวันนี้ลาเดี๋ยวพรุ่งนี้มา
วันนี้ลา เสียใจมากอ่ะสุ่มได้กินวานิลาของเซเว่นเซนอ่ะ
แต่วันนี้ลาอร่อยหรือเปล่าอาจจะอร่อย
วานิลามันก็อร่อยอยู่แล้ว
แต่เรากินมาตั้งแต่เด็กไง
อืมอันนี้ดีกว่าทุกคนอันต่อไปต่อไปอันนี้อันนี้เราต้องตามหาก่อนก่อนจะกินนะคะเบอร์ยี่สิบเก้าหรือเปล่ายืนยันใช่ค่ะทุกคนเบอร์ยี่สิบเก้า cookie and cream นี่ เบอร์ยี่สิบเก้าค่ะ
เมื่อวันเกิดฉันไงฉันจำได้
ใช่เดี๋ยวเรากินให้ อันนี้ดีกว่าอันนี้อะไร สีส้มๆเหลืองๆเฮ้ย
รถที่หนึ่งร้อยหนึ่งหรือเปล่า
รสนี้หรือเปล่ารสที่หนึ่งร้อยหนึ่งทุกคนหน้าตาเหมือนกันเลยเนี่ยสับปะรดโยเกิร์ตเชอร์เบต
โยเกิร์ตเชอร์เบต
ต่อไปช็อกโกแลตอันนี้น้องละลายหมดแล้วนะเนี่ย
อันนี้จะรู้
รู้เหรอพาไปเลยไม่อยากตามหาแล้วไหน
เอามาอันนี้ครันชี่เบอร์สามสิบสอง
อ๋อ อันนี้คือโอวัลตินเหรอ ใช่ค่ะอาจจะดูไม่ค่อยออกเพราะน้องละลายอยู่นะคะ ฟังเสียงนะคะทุกคน เออช่วยเอาไอติมทุเรียนไปเก็บได้ไหมคะลามคนอื่นหมดเลยค่ะต่อไปรสสีชมพูหนูขอตามหาเองนี่
สี่สี่
นี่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 ทุกคนรสสตรอเบอรี่ special time นะคะติดทุเรียนใหม่ก่อน
แล้วเด่นเป็นสง่าอยู่ข้างบนน่ะมันจะไม่ละลายไปโดนคนอื่นได้ยังไงอ่ะ
ไป เราก็เดินวนกันอยู่อย่างนี้นะคะทุกคนที่เราได้คือเบอร์ หกสิบเอ็ด
อ๋อเออนั่นไงอันนี้ไงแต่เจ๊ว่ามันน่าจะอร่อยนะเพราะเจ๊กินชอบกินสับปะรด
มะม่วงเสาวรสเชอร์เบต หนูชอบกินทุกอย่าง ทุกคนอร่อยมากรสนี้อร่อยมากๆอร่อยมากๆ
เห็นปะล่ะ
เปรี้ยวแล้วหอมมะม่วงมากๆแล้วก็มีความเปรี้ยวของเสาวรสแต่ว่าได้กลิ่นมะม่วงทุกคน ต่อไปค่ะอันนี้เราไม่ต้องเดาแล้วมั้งขอกิน
เป็นไงคะ
ทุกคนจะมีรสชาติไอติมในดวงใจของ Swensen's ใช่ปะนี่คือรสชาติที่เราชอบที่สุดใน Swensen's
นั่นคือ
สตรอเบอรี่ banana เฮ้ยแล้วเราสุ่มได้หรอสตรอเบอรี่
พาไปหน่อย
banana and cream เบอร์แปดสิบสองค่ะทุกคนไปดูหน้าตานี่ใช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 ่เขาชอบมากอันเนี้ยทุกคนเราสุ่มได้กินของที่เราชอบหรอ
เลิศเกินอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะทุกคนกินไอติมเสร็จแล้วขนตาไม่งอนแหละเชื่อปะ
ไม่เชื่อ
เลิกงอนแล้ว
ก็ยังสวยอยู่ดี
โอเคขนตาไม่งอนแล้วค่ะกลับบ้านได้งอเสร็จแล้วนะ
ค่ะ
ไปแล้วค่ะทุกคนสุ่มกินไอติมหนึ่งร้อยหนึ่งรสชาติเปิดประสบการณ์ใหม่สนุกและอร่อยมากถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย